ข่าวด่วนทุกคน อุ้มอิ้มจะไม่ยอมเห็นรูปนี้คนเดียวนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้แฟนคลับสุดๆครับทุกคนสำหรับพ่อนนท์และพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์วันนี้ครับทุกคนเซ็กซี่ไหมครับ ใครได้อยู่ในไลฟ์บ้างวันนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นไลฟ์ทางช่องพ่อกานต์ชัยครับ คนเนี่ยชมหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับวันนี้ พร้อมปักหมุดเลขบัญชีครับทุกคนของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ทำมาลัยกลุ่มปิดให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน แต่สิ่งที่สร้างรอยยิ้มนะครับก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับครับ วินาทีที่เปิดคอนเสิร์ตกันนี้มีพ่อนนท์ครับทุกคนมีแม่บีมีแม่แก้มด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มีทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับทุกคนเราไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับทุกคน วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน่าจะเป็นการบังคับหรือเปล่า ให้พ่อนนท์กับทางด้านพ่อกานต์ชัยครับ ถอดเสื้อ หรือว่าเต็มใจถอดครับทุกคนสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะต้องบอกว่าวันนี้สร้างเสียงหัวเราะครับให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ หลายคนบอกว่าโอ้โหเพิ่งเลิกงานมา เข้ามาเจอคลิปนี้ครับทุกคนก็ได้รอยยิ้มกันกลับไปนั่นเองครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทางด้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่มีคิวงานนั่นเองครับ หลังเมื่อคืนนี้แสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ น้องอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็อยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับ แล้วก็วันนี้มีทั้งพ่อนนท์แม่บี แล้วก็ช่องพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดังครับทุกคนไปเจอกับอุ๋งอิ๋งทั้งที ซึ่งปกติแล้วนะทุกคนเราไม่ค่อยได้เห็นเขาแบบมีการไลฟ์ด้วยกันต้องบอกแบบนี้เลยครับ เมื่อวันนี้มารวมตัวกันเนี่ยโอ้โห คนเข้าไปชมหลักหมื่นเลยทีเดียวครับ และยิ่งวินาทีที่พ่อนนท์ถอดเสื้อพ่อกานต์ชัยถอดเสื้อครับ ตอนนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีการลงรูปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่ยอมเห็นภาพนี้คนเดียวจริงๆครับทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่ Facebook ของอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ครับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมอบมาลัยน้ำใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะอีกเช่นเคยนะครับอย่างหลังที่พ่อกานต์ชัยเนี่ยได้มีการขึ้นไลฟ์เพียงไม่กี่วันเท่านั้น ทะลุ สองแสน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทุกคนมารอดูกันว่าปีนี้หรือว่าช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมาลัยจะแตะหนึ่งล้านบาทหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าไม่ถึงล้านก็ตามครับทุกคนเราก็นะครับชื่นชมอยู่แล้วเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ได้รับมาลัยทุกคืนอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็มารอติดตามกันว่าจะถึงล้านหรือว่าแตะล้านหรือเปล่าสำหรับมาลัยวันปิดฤดูกาลของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนับเดือนอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นครับทุกคนเดือนนี้พฤษภามิถุนาเดือนหน้าแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนครับทุกคนก็จะเป็นวันปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอีกไม่กี่อีกแค่เดือนเดียวครับทุกคนแล้วก็อีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับก็จะปิดแล้วเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมอบมาลัยให้กับน้องนะครับก็เรียกได้ว่าไปถล่มช่องพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ได้เลยครับวันนี้เข้าไปชมแล้วคือจริงๆอ่ะอุ้มอิ้มไม่ได้ตั้งใจว่าจะเข้าไปดูนะตอนแรกเพราะว่ามันไม่ได้แจ้งเตือนขึ้นมาแต่ทีนี้เราไปไถฟีดใน YouTube ครับทุกคนปรากฏว่าคนน่าจะดูเยอะแล้วก็ engagement น่าจะแรงพอสมควรเลยนะครับคนชมหลักหมื่นครับทุกคนวันนี้โอ้โหสะออนจริงๆครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปถล่มช่องพ่อกานต์ชัยแล้ว ซึ่งปกติแล้วโดยทั่วไปนะครับถ้าพ่อกานต์ชัยขึ้นไลฟ์เนี่ยคนก็จะดูประมาณ สองถึงสามพัน ไม่งั้นก็ไม่ไม่เกิน ห้าพัน อะไรประมาณนี้ แต่พอวันนี้ครับทุกคนมี สาม คนดังมารวมตัวกันนะครับมาเต้นด้วยกันครับมีอุ๋งอิ๋งมีพ่อนนท์นะครับแล้วก็มีพ่อกานต์ชัยก็เลยทำให้วันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเข้าไปแซวกันเป็นพิเศษเลยแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเห็นไหมครับในขณะที่อุ้มอิ้มกำลังอ่านข่าวอยู่ตรงนี้หลายคนก็แชทมาหาอุ้มอิ้มแบบรัวๆเลยว่าอุ้มอิ้มอ่านข่าวด่วนเลยเนี่ยพ่อกานต์ชัยพ่อนนท์เนี่ยถอดเสื้อแล้วนะครับทุกคนก็เป็นโมเมนต์แล้วก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักครับอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยน้องก็พูดเอาไว้เสมอว่าหลาก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนอกจากเสียงเพลงแล้วก็การฝึกฝนอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งวันนี้เองแม้ว่าเป็นวันหยุดครับทุกคนน้องเนี่ยก็จะทำกิจกรรมที่มอบความสุขให้กับแฟนๆอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายหลายคนบอกว่า ทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องออกกำลังกายอันนี้ก็คือทำเพื่อแฟนคลับเหมือนกันครับทุกคนเป็นการบริหารร่างกายตัวเองครับทุกคนให้ firm อยู่ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นเวลาที่น้องขึ้นไปบนเวทีก็จะได้แบบเต็มที่สุขภาพเต็มร้อยนั่นเองครับเวลาไปมอบความสุขให้กับแฟนๆนี่แหละครับทุกคนสิ่งที่น้องทำได้นั่นคือสิ่งเหล่านี้บางคนอาจจะมองข้ามว่าเออก็แค่การออกกำลังกายแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องทำเพื่อแฟนคลับนะครับวันนี้น้องก็มีการวิ่งมีการออกกำลังกายต่างๆครับทุกคนเวลาที่อยู่บ้านเนาะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อยู่เสมอนั่นเองครับก็สมแล้วล่ะครับทุกคนที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจะมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องเยอะขนาดนี้นั่นเองครับทุกคนแต่ละปีเราก็จะได้เห็นเลยว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทในช่วงวันปิดฤดูกาลในทุกๆครั้งนั่นเองครับทุกคนและในช่วงนี้ก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องแล้วเนาะทุกคนในวันที่สิบสามกรกฎาคมใช่ไหมครับก็อีกไม่นานแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็บอกว่าไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในโอกาสพิเศษอะไรเนี่ย มาลัยของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องแตะหลักแสนหรือไม่งั้นก็ครึ่งล้านขึ้นไปเนาะเพราะว่าเราเห็นแบบนี้มาโดยตลอดครับทุกคนมาลัยของอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ต่ำกว่าครึ่งล้านนะครับตลอดเลยเวลามีโอกาสพิเศษไหนๆครับซึ่งวันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเขาไม่ได้ทุ่มกันเป็นหมื่นไม่ได้ทุ่มกันเป็นพันนะครับเขาก็แบบว่ารวมตัวกันคนละ สองถึงสามร้อย ครับทุกคนโอนมาลัยน้ำใจไปมอบให้กับน้องแบบนี้ทุกคนก็วันหนึ่งเนี่ยก็ได้เป็นแสนก็มีอย่างที่พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยได้พูดเอาไว้ว่าไลฟ์สดเนี่ยครั้งหนึ่งคนดู สองถึงสามพัน พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยรวมใจมาหลักร้อยก็เป็นแสนแล้วใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความดีใจด้วยซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณนะพ่อนนท์ขอบคุณพ่อกานต์ชัยขอบคุณน้องอิงครับที่มาสร้างความสุขให้กับแฟนๆนะครับวันนี้หลายคนบอกว่าอุ้มอิ่มได้ไปดูไลฟ์หรือเปล่าวันนี้ได้ทันไลฟ์หรือเปล่าใช่ไหมครับก็นี่แหละครับเข้าไปดูในช่วงท้ายๆที่เขากำลังเต้นแก้ผ้าพอดีแล้วแคปเอาไว้ทันพอดีครับทุกคนก็ถือว่าโชคดีแล้วก็ดวงดีนะครับแล้วก็หลายคนก็ได้มีการส่งไลฟ์เนี่ยมาให้อุ้มอิ่มได้ดูกันแบบอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็ช่วงนี้ก็ใกล้เดินทางมาถึงช่วงปิดฤดูกาลแล้วนะครับแล้วก็เข้าฤดูฝนแบบเต็มตัวแล้วสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็มีงานประปรายบ้างครับทุกคนเดี๋ยวอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็จะมา on tour กรุงเทพมหานครเนาะเร็วๆนี้ใช่ไหมครับเป็นเป็นการเก็บตกแล้วกันครับทุกคนก็ถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นวงหมอลำที่ปิดฤดูกาลน่าจะช้าที่สุดแล้วครับทุกคนแล้วก็เราก็ได้เห็นแล้วเนาะว่ามีหลายวงที่ปิดไปแล้วไม่ว่าจะเป็นใหม่พัชรีปิดไปแล้วครับหมอลำเสียงอีสานก็ปิดไปแล้วแล้วก็ รัตนศิลป์อินตาชัยราบก็จะประกาศปิดเร็วๆนี้เนาะเห็นบอกว่าเดือนพฤษภาคมนี่แหละวันที่ ยี่สิบ กว่าๆนี่แหละครับทุกคนแล้วก็วงดังหลายๆวงก็น่าจะตามกันมาติดๆครับใจเกินร้อยระเบียบวัฒนศิลป์แล้วก็อีกหลายๆวงครับที่ตอนนี้ก็เริ่มประกาศออกมาแล้วว่าจะปิดฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นดีใจด้วยกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆครับดีใจกับอุ๋งอิ๋งดีใจกับพ่อโจครับที่กระแส fever ครับทุกคนทำให้งานจ้างเนี่ยยาวเหยียดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ล่าสุดวันนี้บอสโจเองเนี่ยก็ออกมาประกาศสองคิวงานเนาะที่ confirm แล้ว สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้แน่นอนครับที่กรุงเทพมหานครแล้วก็อยู่แถว ลำลูกกาใช่ไหมครับก็มีสองคิวงานที่ได้มีการแบบว่าปล่อยออกมาแล้วครับทุกคนสำหรับเดือนหน้าแล้วก็มารอดูกันว่าเดือนมิถุนายนนี้จะมีคิวงานที่ไหนกันบ้างเดี๋ยววิมก็จะมาเตรียมมารายงานข่าวแล้วก็ช่วงนี้ดีใจกับอุ๋งอิ๋งนะที่น้องได้พักบ้างอย่างที่บอกว่าก็ทำงานมาเต็มที่จริงๆตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยน้องก็โอ้โหสู้จริงๆนะทุกคนแทบจะไม่ได้พักเลยงานแบบแต่ละเดือนนี่คือติดติดติดกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้พักแล้วเนาะในช่วง ใกล้จะปิดฤดูกาลก็ดีใจกับน้องจริงๆนะครับก็วันนี้น้องก็เป็นความสุขให้กับทุกคนเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นความสุขเป็นรอยยิ้มให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนก็ขอให้น้องพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็รักษาความน่ารักแบบนี้ตลอดไปกันแล้วกันนะครับวันนี้ได้เห็นคลิปพ่อกานต์ชัยถอดเสื้อพ่อนนท์ถอดเสื้อเต้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันแล้วกันนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามฝาก Subscribe ให้กับช่องอิมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับและใครอยากจะไปชมย้อนหลังเข้าไปได้เลยครับทุกคนที่ช่องพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ลำเพลิน Official นะครับ